สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะวันนี้โบก็จะมานำต้นกล้านะคะลงในกล่องอนุบาลนะคะเนื่องจากว่าเนี่ยพวกกล่องปลูกของโบนะมันไม่ว่างสักชุดเลยนะคะคุณผู้ชม โบก็เลยจะมาอนุบาลต้นกล้าไว้นะคะตัวนี้ก็เป็นต้นกล้าอายุเจ็ดวัน นะคะ อายุเจ็ดวันซึ่งจะได้รับปุ๋ยครั้งแรกนะคะโบก็จะ เอาลงกล่องอนุบาลเลยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครยังไม่สะดวกตอนอายุเจ็ดวันก็รอสิบสี่วันก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่อยนำลงกล่องอนุบาลนะคะ เพราะว่าราก ของต้นกล้าก็ยาวพ้นออกจากฟองน้ำแล้วนะคะคุณผู้ชม อันนี้โบก็ได้ผสมปุ๋ยลงไว้แล้วนะคะ โบก็จะมานำลง กล่องอนุบาลกันเลยค่ะ อันนี้ตอนแรกที่โบเอาเอาต้นกล้าลงในฟองน้ำเนี่ยโบฉีกฟองน้ำเลยนะคะเวลาที่อ่ะจะเอาลงอย่างเงี้ยมันค่อยสะดวกนะคะคุณผู้ชม นี่ถ้วยปลูกโบใช้เป็นถ้วยปลูกสีขาวนะคะ อันนี้โบใส่เป็นสองอันนะคะเผื่อว่าต้นใดต้นหนึ่งมัน มัน มันไม่งอกก็ ก็จะได้เอาต้นนั้นนะคะพอสองต้นเนี่ยมันแข็งแรงอยู่แล้วก็ดึงอีกต้นหนึ่งทิ้งก็ได้หรือจะเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเรานะคะ ชืบแล้วก็หย่อนลงไปนะคะ สำหรับการอนุบาลต้นกล้าเนี่ยตั้งแต่โบปลูกผักมาเนี่ยโบจะได้รับคำถามอยู่ตลอด เลยนะคะว่าเนี่ย เราปลูกเลยไม่ได้หรอทำไมจะต้องมา อนุบาลต้นกล้าก่อนนะคะคุณผู้ชม เราจะลงปลูกเลยก็ได้นะคะคุณผู้ชมเอาลงปลูกเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ย ถ้ากล่องคุณผู้ชมว่างเนาะกล่องปลูกแปดรูน่ะที่ว่างเราก็สามารถที่จะเอาลงได้เลย โดยที่ไม่ต้องอนุบาลนะคะ มันก็แล้วแต่วิธีการของเราด้วยแหละว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะคุณผู้ชม บางรอบเนี่ย โบก็ไม่ได้อนุบาลนะคะบางรอบที่ผักมันขาดอย่างเงี้ยโบก็เอาลงกล่องปลูกเลยตั้งแต่อายุเจ็ดวันนะคะแต่ว่ามันก็จะ ถ้าเราเอาลงถ้วยปลูกไว้เอาลงกล่องไว้เนี่ยมันก็จะมีข้อเสีย ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมถ้าเราเอาลงไว้อย่างเงี้ย รากนะคะของต้นกล้า มันก็จะยาวได้ไวเพราะว่าน้ำในกล่องมันอิสระใช่ไหมคะมันไม่ได้มีอะไรมากั้นเนี่ยเหมือนอยู่ในถาดเนี้ยลง ทิ่มลงไปรากทิ่มลงไปก็เจอถาดแล้วมันก็เลยไม่ค่อยอิสระนะคะเอา เอาลงกล่องรากมันก็จะอิสระได้ไวนะคะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าเนี่ยถ้าใครอนุบาล ไวนะคะมันรากมันจะสวยแล้วมันจะยาวได้ไวนะคะคุณผู้ชม แต่ข้อเสียของมันก็จะมีนะคะอย่างเช่นว่าเนี่ย ต้นกล้ามันอาจจะยืดเนื่องจากว่าขอบถ้วยเนี่ยมันบังแสงนะคะคุณผู้ชม ก็เลย แนะนำว่าถ้ากลัวมัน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 ต้นยืดนะคะคุณผู้ชมก็รอให้ต้นกล้าพ้นขอบถ้วยค่อยอนุบาลก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้นะที่โบเอาลงได้เลยเนี่ย เหมือนเหมือนรอบรอบรอบข้างๆกันเนี่ยโบเอาลงตั้งแต่ อายุสามวันนะคะเอาลงตั้งแต่อายุสามวันเนี่ยก็มีลักษณะต้นยืดบ้างนะคะ เนื่องจากว่ามันครึ้มนะคะ ฝนก็ไม่ตกด้วยนะคะ แต่ในกรณีที่แบบช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็น แดดนะคะ แดดดีเนี่ยเอาลงเนี่ยไม่ไม่ค่อยยืดนะคะคุณผู้ชมต้นกล้าจะไม่ค่อยยืด เอาลงตั้งแต่เจ็ดวันเนี่ยต้นกล้าจะไม่ยืดนะคะ เพราะว่าแสงถ้ามีโรงเรือนเนี่ยแสงมันจะมารอบทิศทางนะคะคุณผู้ชม มันก็จะไม่ทำให้ต้นกล้ายืดนะคะ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะคะ ก็ ลองดูก็ได้ว่าที่โบพูดมันจริงหรือเปล่านะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ ข้อดีของการอนุบาลเนี่ยมันก็จะทำให้เราเพิ่มรอบปลูก ได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นว่า คุณผู้ชมเนี่ยมี มีมีชุดปลูกหนึ่งชุดอะคิดว่ามีชุดปลูกหนึ่งชุดอาจจะมี สิบสองกล่องอย่างนี้นะคะ อาจจะมี ชุดปลูกแค่สิบสองกล่องนะคะ สัปดาห์นี้เนี่ย ลงเอาต้นกล้าลงกล่องปลูกไปแล้วนะคะ แต่พอทีนี้อยากสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมี ก็จะมีต้นกล้าอีกนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมเพาะทุกสัปดาห์นะมันก็จะมันก็จะได้ทำ อะไรทุกสัปดาห์ อย่างเช่น การเพาะเมล็ดทุกสัปดาห์นะคะ การอนุบาลทุกสัปดาห์ หรือว่าการปลูกทุกสัปดาห์อย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณผู้ชม แบบถ้าทำทุกสัปดาห์แบบนี้เราก็จะมีผักเก็บทุกสัปดาห์เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ถ้าเราไม่อนุบาลนะคะเราก็จะมีก็จะรอสัก สองถึงสาม อาทิตย์ค่อยเพาะหนึ่งครั้งอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเรามีกล่องอนุบาลเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะ เพาะทุกสัปดาห์ได้นะคะ แต่ว่าถ้าจะเพาะทุกสัปดาห์ได้เนี่ยก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องมีชุดปลูกสามชุด ชุดอนุบาลสามชุดด้วยเหมือนกันนะคะ ก็จะ เพราะว่า ผักจะอยู่ในกล่องนะคะ รอบละสิบสี่ ผักจะอยู่ในในภาชนะภาชนะหนึ่งเนี่ยอย่างละสิบสี่วันนะคะ อย่างเช่นว่าอ่ะเนี่ยเพาะไว้ในถาดแบบนี้สิบสี่วันนะคะ ถ้าถ้าเราไม่เอาลงกล่องตอนเจ็ดวันเนาะ อยู่ในถาดสิบสี่วัน พอสิบสี่วันเราก็จะย้ายลงกล่องอนุบาลนะคะ อีกสองอาทิตย์นะคะ หรือว่าสิบสี่วันเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น ประมาณยี่สิบแปดวันนะคะ ยี่สิบแปด วันทีนี้เราก็จะย้ายลงกล่องปลูกอีกประมาณ สอง สัปดาห์หรือว่า สิบสี่ วันก็จะได้เก็บแล้วนะคะ ก็จะวนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้นะคะ ถ้าเรามีกล่องอนุบาลเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่มีกล่องอนุบาลเนี่ยเราก็ต้องรอเก็บรอบหนึ่งแล้วค่อยมาเพาะใหม่ รอเก็บรอบหนึ่งมาเพาะใหม่นะคะ ระยะเวลาในการเก็บของเราแต่ละรอบมันก็อาจจะนาน สามสิบ วัน สี่สิบ วันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือว่าใครมีกล่องปลูกหนึ่งชุดอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะได้สลับกัน อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองสัปดาห์นะคะ สองสัปดาห์ค่อยเพาะหนึ่งครั้งอย่างนี้เป็นต้น มือใหม่ก็อาจจะงงนะคะว่าเนี่ยอะไรอนุบาลไม่อนุบาล ก็จะงงนะคะ ต้อง ต้อง ต้องลองทำเนี่ยลงมือทำเลยนะคะ ก็จะได้รู้ว่าเนี่ย เออ มันใช่จริงๆ หรือว่าเออ มันไม่ใช่ ที่โบพูดนะคะ คุณผู้ชม แต่ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยโบไม่อยากแนะนำให้ทุกคนลองปลูกสักเท่าไหร่นะคะ ยิ่ง ยิ่งใครที่จะทำเป็น เป็นธุรกิจเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่แดดเรา เราไปบังคับอะไรมันไม่ได้เนาะ หน้าฝนเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นกล้ายืดนะคะ แล้วก็เสียหายได้ง่ายนะคะ แล้วก็ โรคของพืชอย่างเช่นว่าโรคราใบจุดอย่างนี้นะคะ มันก็ จะ อาจจะมานะคะ หรืออาจจะไม่มาก็ได้นะคะ มัน หน้าฝนนะมันเอาใจยากนะคะ หน้าร้อนก็อีกยาก ยากเป็น หน้าฝนยากเป็นที่หนึ่งนะคะ หน้าร้อนยากเป็นที่สองนะคะ แล้วก็หน้าหนาวเนี่ยปลูกยังไงก็สวย เพราะว่า สภาพอากาศมันได้ <laughs> สภาพอากาศมันดีนะคะ คุณผู้ชมผักพวกนี้เนี่ย โตได้ดีนะคะ ในสภาพอากาศที่เย็นเนาะ ประมาณไม่เกิน สามสิบ องศานะคะ ก็กำลังดีเลยนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีพวก พวกหนอนนั่นแหละนะคะ ที่เป็น เป็นศัตรูพืชเราพวกหนอนพวกเพี้ยนั่นแหละในช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ว่าพวกราก แบบนี้นะคะ ไม่ค่อยจะมีปัญหาเชื้อราใบจุดแบบนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้ที่สวนโบก็ ก็มีปัญหาทั้งราใบจุดแล้วก็มีเพี้ยนะคะ ก็คือจะจะให้แก้มันหายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่า เราใช้พวกน้ำหมักนะ ได้ผลไหมก็ระดับหนึ่งนะคะ มันก็ไม่ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ปลูกไปด้วยนะคะ แก้ไปด้วยอย่างนี้ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ เคมีพิษในการกำจัดแมลงศัตรูพืชเนาะ มันก็อาจจะมีบ้างแหละนะคะ แต่ว่ามันก็สามารถที่จะปลูกได้เก็บได้นะคะ ถ้าเราปล่อยให้มันรุนแรงจนเกินไปแบบนี้ก็อาจจะได้ทิ้งไปเลยนะคะ เหมือนตอนนี้ลาใบจุดโบโบก็ลอง ลองหมักเป็น เอ่อ ลองขยายเป็นหัวเชื้อไตโคเดอร์มานะคะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นให้หรือเปล่า แล้วก็มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังทดลองดูอยู่นะคะ เพราะว่าตัวที่โบเป็นลาใบจุดก็คือเป็น สลัดคอสนะคะ กรีนคอส ที่ปลูกร่วมกันกับกรีนปัตตาเวียแล้วก็กรีนโอ๊กนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามันมันโบดูมันก็ไม่ได้ลามไปหานะคะ อาจจะมีจุด สองสาม จุด แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นเยอะเหมือนกันกับสลัดคอสนะคะ สลัดคอสเนี่ยอาจจะ รุนแรงหน่อยนะคะ ก็คือใบเนี่ยลายไปหมดเลย แต่ว่า ก็เป็นแค่ใบล่างๆนะคะ เพราะว่าโบอาจจะฉีดพ่นแต่เชื้อไตโคเดอร์มาที่โบทดลองดูนั่นแหละทุกเย็นเลยนะคะ หนึ่งสัปดาห์โบก็ฉีดพ่นนะคะ ติดต่อกันเลยนะคะ แต่ว่าบางวันที่มีฝนมานะคะ ฝนตกอยู่ตลอดนี่ก็ไม่ได้ฉีดพ่นนะคะ มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ผล มากมายนะคะ เพราะว่าฝนฉีดไปฝนก็ชะล้างออกนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะว่ามันจะอันตรายเนาะ มันมันเป็นเชื้อที่เขาเพาะจากธรรมชาตินะคะ เพาะเชื้อมาจากธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เป็นเคมีพิษหรือว่ามีสารตกค้างนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าตัวที่เพื่อนโบเขาปลูก ทำผักอินทรีย์เนาะ เขาก็ใช้เหมือนกันนะคะ ใช้ไตโคเดอร์มานะคะ หรือว่าถ้าเป็นช่วงเพลี้ยเนี่ยก็ใช้เป็นบิวเรียนะคะ แล้วก็ บี ที ร่วมด้วยนะคะ เชื้อ บี ที ร่วมด้วย พวกนี้ก็จะเป็นพวก ประเภทเชื้อรานะคะ เชื้อราดี ที่มันจะเข้าทำลายนะคะ พวก เพลี้ยนะคะ แต่ว่า ถ้า มัน มันเขาเรียกว่าอะไร ถ้าพวกแมลงพวกเพลี้ยเนี่ยมันอยู่ใน มันฟักตัวแล้วนะ เป็นตัวแข็งแรงแล้ว มันก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล แต่ว่าถ้า อ่า เป็นไข่ ยังเป็นไข่อยู่นะคะ หรือว่ายังไม่ได้ฟักตัวอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ใช้ได้ผลในช่วงนี้นะคะ มันก็ แล้วแต่ความรุนแรงด้วย พูดไปพูดมาก็ทำจะเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่า รอบนี้ผักโบยังเหลืออยู่นะคะ เพราะว่า โบหยุดไปรอบนึง ลืมเพาะไปรอบนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเก็บอยู่รอบหนึ่ง ก็เลย ยังเต็มอยู่ผักยังเต็มสวนอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ถึง รอบเก็บ นะคะ อีกประมาณ วัน ช่วงวันพุธพุธพุธพฤหัสหน้านะคะ ถึงจะได้เก็บถึงจะถึงรอบเก็บ เรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็พามาดูการอนุบาลต้นกล้านะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะ ซึ่งทุกอย่างมันก็ได้ทำเป็นคลิปนะคะ ไว้ในในช่อง YouTube เกือบหมดแล้วนะคะ จนไม่มีอะไรจะ มาเล่าให้ฟังแล้วนะคะ ก็ทำเดิมๆนะคะ อยู่ในสวนเดิมๆนะคะคุณผู้ชมก็คือ การเพาะนะคะ การเพาะเมล็ด การอนุบาลต้นกล้า การย้ายลงกล่องปลูกเก็บผักนะคะ หรือว่าการป้องกันพวกเชื้อราพวกเพลี้ยต่างๆ ภายในสวนนะคะคุณผู้ชม แล้วก็อัปเดตว่าใช้โรงเรือนเป็นยังไงนะคะ ก็ทำไว้ให้ดูแล้วก็สามารถไปดูได้เลย อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะ ปนเปกันไปนะ เพราะว่าโบลง YouTube นะคะ ก็ก็เหมือนเล่น Facebook เลยนะคะ ก็คืออัพลงเกือบทุกวันนะคะใน อ่าอย่างเช่นว่า Facebook เนี่ยเราเล่นเราโพสต์ status นั่นโน่นนี่ไปก็เหมือนกันกับ YouTube เนี่ยแหละ เล่นเหมือนเหมือนกันนะคะโพสต์อยู่ทุกวันนะไม่รู้ว่ามีคนดูไม่มีคนดูก็ลงไปเลยนะคะ เอาไว้เอาไว้ดูใน ในช่วงที่แบบเออนานๆไปแล้วเราเคยทำอะไรแบบนี้แบบนี้นะคะคุณผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย